ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสีขาวปกติราคาเท่าไหร่มันต้องมีสามแสนกว่าแน่ๆ ถ้าสีขาวปกติก็จะเป็น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน น่าจะถูกไปแสนหนึ่งให้แครี่บอยไปด้วยไม่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวถอดออกให้สองคันนี้มันมาเหมือนกันคันนี้ก็วิ่งประมาณแสนต้นๆสภาพดีช่วงล่างดีเครื่องดีแน่นอนเพราะเขาเช็คศูนย์ตามระยะทางอยู่แล้วรถบริษัทพวกอย่างเงี้ย เอามาดูรีโวแคปีห้าเก้าแต่สีส้มเป็นสีของโทรคมนาคมนะผมได้มาสองคันราคาแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ขายในราคาตัดนะแต่เดิมมันจะกลายเป็นรถรถสีขาว อ่าแต่อันนี้คือสีส้มนี่มาจากโรงงานนะคือเขาทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไม่ได้มาทำกันเองนะถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสีขาวปกติราคาเท่าไหร่มันต้องมีสามแสนกว่าแน่ๆอ่ามันต้องมีสามแสนแต่นี่ขายแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน น่าจะถูกไปประมาณแสนหนึ่งถ้าสีขาวปกติก็จะเป็น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน น่าจะถูกไปแสนหนึ่งมาแต่ว่ารถวิ่งแค่แสนกว่าโล ห้องเครื่องสวยนี่สีสัน บางๆเลยครับมันไม่ได้รถโดนมานะมันแค่สาดสีมาถ้าเราอยากให้มันสวยแล้วก็ไปสาดสีขาวอีกรอบหนึ่งใช้เงินหมื่นหนึ่งในการสาดสีขาว เนี่ย บางๆเลยดูภายในนะสวยๆเลยนี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะดูเบาะตึงๆลายเบาะเข้มๆเลยนะ อืมรถคันนี้วิ่งประมาณแสนเจ็ดอ่ากระจกมือกระจกมือหมุน นี่อันนี้มีของเก็บของให้ด้วยให้แครี่บอยไปด้วยไม่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวถอดออกให้อ่าอันนี้ก็เอาไปบริจาคซะถ้าไม่ชอบอันนี้ผมก็จะ เอาไปให้ปอติ๊กตึงเขาไปถ้าเกิดไม่ชอบเนาะโอเค เอามาดูอีกคันหนึ่งไหมยางเยิงดีนะ พวกนี้รถพวกนี้เขาเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วเขาเช็คตามระยะทางอยู่แล้วเพราะถูกบังคับด้วย ด้วยกฎของบริษัทอ่ะอ่า ยางเยิงดีรถปีสี่เก้าตัดไปราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เองอ้าวอีกคันนึงคันนี้ได้มาเหมือนกัน นี่มาดูคันนี้ เบื้องเฉยๆยังไม่ได้ล้างให้เห็นว่าสภาพเพิ่งมาอย่างเงี้ย เอามาดูข้างในไหมบางๆเดิมดีครับ ล็อกไม่เป็นไรสภาพเหมือนกันแหละสองคันนี้มันมาเหมือนกันคันนี้ก็วิ่งประมาณแสนต้นๆถ้าจำไม่ผิด คันนี้วิ่งแสนต้นๆนี่มีมีกล่องเก็บของเก็บของให้ด้วยเอาลองดูสิ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเองในราคาตัดโอ้นี่ง่ายนั่นร้องดังเลยเอามาดูฝั่งมาสองฝั่งนี้ มีการขโมยให้ด้วย อ่ะเราจะดูเดี๋ยวดูห้องเครื่องดูห้องเครื่องเอาปิดนั้นลง โอ้คันนี้วิ่งแค่เก้าหมื่นราคาเท่ากันมาเลือกก่อนถ้าใครมาเอาคันนี้คันนี้วิ่งแค่เก้าหมื่นเพิ่งดูไมค์เมื่อกี้อ่าคันนั้นวิ่งแสนหกให้เท่ากันใครมาก่อนได้ก่อนอ่าใครจะมาเอาคันนี้ก่อนก็ได้คันนี้วิ่งแค่เก้าหมื่นเองนี่จะเอาไปขี่ผมว่าสภาพดีช่วงล่างดีเครื่องดีแน่นอนเพราะเขาเช็คศูนย์ตามระยะทางอยู่แล้วรถบริษัทพวกอย่างเงี้ยอ่าหมดวาระเขาก็เปลี่ยนรุ่นใหม่เข้านี่ดูยางดิยางใหม่ๆเลย ดูครับนี่ยางนี่อยู่นี่ เห็นไหมลึกๆใหม่ๆเลยทั้งสี่เส้นเอาสนใจก็ทักมาเต็นท์มังกรเหมือนเดิมอยู่รถจอดอยู่สาขาอุดรธานีแต่ผมมีหลายสาขานะมีขอนแก่นก็มีไปซื้อที่ขอนแก่นก็ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้ที่ขอนแก่นโคราชพัทยามีมีหมดครับ หนองบัวลำพูแต่รถจอดที่อุดรถ้าสนใจก็ทักเข้ามาเต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ